ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะเทศบาลนครอุดรธานีจัดสัมมนาประชาคมเมืองเพื่อเปิดเวทีสาธารณะสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในท้องถิ่น การสัมมนาประชาคมเมืองเทศบาลนครอุดรธานีครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในกระบวนการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองเพื่อระดมแนวคิดที่หลากหลายประกอบการพิจารณาจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลและส่งเสริมให้เกิดกระบวนการบริหารจัดการเมืองเชิงสร้างสรรค์ตามหลักธรรมาภิบาลโดยเชิญภาคส่วนราชการภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจและภาคประชาชนมาร่วมเวทีเสวนาโดยได้รับเกียรติจากนายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีนายสวัสดิ์ธีระรัตนนุกุลชัยประธานหอการค้าจังหวัดนายพรเทพศักดิ์สุจริตประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนางพจนีขจรปรีดานนท์โยธาธิการและผังเมืองและพันตำรวจเอกโกวิทเจริญวัฒนศักดิ์ผู้กำกับการสภ.เมืองอุดรธานี เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน